สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมารีวิวงานวัดประจำปีของประเทศมาเลเซียนะคะ คนจีนนะคะ ก็จะมีงานวัดนะคะ พี่น้องจ๋าก็เป็นการเข้าทรงของแต่ละองค์เทพ เป็นเหมือนคล้ายวันเกิดค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือจะจุดกระดาษเงินกระดาษทองเนาะ พี่น้องชาวจีนก็จะมาช่วยกันเก็บกระดาษเงินกระดาษทองเป็นกองเป็นกองไว้เนาะ เป็นประเพณีของเขาแต่ละปีเนาะ ก็จะมาช่วยกันทำ ก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย ส่วนมากก็จะเป็นคนกลางคนอายุเริ่มเยอะกันแล้วเนาะ ก็จะมีพวกบะจ่างขนมผลไม้อาหารคาว หวาน ส่วนมากก็จะเป็นผลไม้ 5 อย่าง 3 อย่าง พวกทอดปลา ทอดกุ้ง ไก่ต้ม ไก่ลวก ไก่อบประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีข้าวหุง แล้วก็จะมีหมูพะโล้หมู หม้อเบ้อเร่อเลยต้มน้ำซุป แล้วก็จะมีผัดผักรวมหัวหมูด้วย แล้วก็ไก่ผัดไก่ ขนม มีหลายอย่างค่ะพี่น้อง เป็นประเพณีของเขาเนาะแต่ละปี ส่วนคนที่ใส่ชุดดำนั่นก็จะเป็นผู้ทำพิธี ถ้าเป็นบ้านเราก็คล้ายๆกับว่า เขาจะเป็นคนสวดมนต์อัญเชิญสิ่งที่เรามองไม่เห็น มารับสิ่งที่ทุกคนทำให้ก็คือเผากระดาษเงินกระดาษทอง แล้วก็จะมีม้า สีแดง สีดำ สีขาว สีเขียว แดง ดำ ขาว เขียว เหลือง 5 ตัวใช่ไหมพี่น้อง 5 ตัว สีดำ สีเหลือง สีขาว สีเขียว สีแดง ก็แบ่งใส่กันเนาะ แล้วก็จะจุดเผาไฟก็เป็นการอันเสร็จพิธี แล้วก็จะเอาสิ่งที่เราเอามาไหว้ผลไม้พวกกับข้าว ก็ไปพากันเอาไปกินเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสิริมงคลต่อครอบครัวต่อเราเนาะ ปีละครั้งช่วยๆกัน แชร์กันออก